สวัสดีครับมาพบกันนะครับผมกับ episode ที่ ศูนย์เจ็ดขีดศูนย์แปด นะครับผมก็คือเป็นเดือนเจ็ดและเดือนแปดเดือนเจ็ดจบไปแล้วนะครับผมทีนี้ก็มาเดือนแปดนะครับผมก็คือเป็นการย้ายของดาวอาทิตย์นะครับสิบแปดสิงหาจนถึงประมาณสิบแปดกันยาเข้ามาเป็นเกษตรบดีที่เรือนของลัคนาสิงห์นะครับทีนี้เราได้ทำนายไปเรียบร้อยแล้วนะครับลองย้อนกลับไปดูได้นะครับวันนี้เรามาจะเป็นตัวแถมให้นะครับสำหรับลัคนาที่มีคนดูเยอะนะครับเยอะครับอืมเนาะอันดับสามนะครับโดยทำนายเป็นลักษณะของไพ่รวมด้วยนะครับผมเราจะใช้หกถ้วยนะครับวันนี้เอ่อ VOXAcana ของเรานะครับเราก็มาเลือกเลือกสำรับนี้ให้กับคนลัคนาเมถุนเพราะว่า VOXAcana เนี่ยมันดูเหมือนกับเป็นอะไรที่แบบว่าหลากหลายนะครับเหมือนคนเมถุนนั่นแหละที่หลากหลายมีใช่ไหมเพราะสัญลักษณ์ของเมถุนเป็นผู้ชายผู้หญิงเนาะมันก็คือความหลากหลายในความคิดไอ้ไพ่ชุดนี้ก็เป็นชุดที่หลายหลากหลายศิลปินมาวาดคนละใบคนละใบนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันครับใช้ keyword ของคำว่าหกถ้วยนะครับหกถ้วยมันก็คือการย้อนกลับไปสู่อดีตหรือการรวมญาตินั่นเองนะครับมันก็จะมาตรงกับตรงนี้ของคนลัคนาเมถุนนะครับที่บอกว่า คนลัคนาเมถุนเนี่ยเราตั้งตั้งตนุไว้ตรงนี้ นะครับตั้งตนุไว้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย นะครับเราเห็นอ่า แล้วหาตัว หาตัวเขียนก่อน โอเคนะครับงั้นเราตั้งตนุไว้ตรงนี้ กระดุมพระเนาะมีเก้าอยู่นะครับมีเก้าอยู่นะครับมันสว่างไปไหมเนี่ยต้องดึงไพ่มาช่วย ล้าง ปุ๊บนิดหนึ่งอ๋อโอเคไหมลองดึงไพ่มาช่วย อ่า ดึงสีนิดหนึ่งอ่าโอเคไม่เป็นไรเราค่อยๆมันมากันละกันนะครับเนี่ยตนุนะครับตนุก็คือตัวตนของเราเนาะกระดุมพระมีดาวเก้าอยู่ นะครับมีดาวเก้าอยู่แปลว่าอายเอาแบบรวดเร็วแล้วกันเนาะก็คือแบบว่าเงินเข้ามาทีละนิดทีละนิดก็ได้หรือมีเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับหนึ่งสี่หกอยู่ในเรือนสะชะแปลว่าไปร่วมหาเพื่อนไปเป็นใหญ่ไปเป็นหัวหน้ากลุ่ม หนึ่งสี่หกทำสัญญาค้าขายคนนิยมชมชอบเนาะประมาณนี้สามเป็นพันธุเนาะก็อยู่ไม่นิ่งกับที่นะครับ เจ็ดไปอยู่สุภะคิดมากคิดเยอะเนาะคิดมากเรื่องอะไรบางทีคิดมากเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ พฤหัสอยู่ในเรือนลาภะลาภจากผู้ใหญ่ลาภจากผู้ใหญ่กำลังจะมาเป็นปุตตะ ราหูเป็นลาภะเหมือนกันเข้าลาภะเพราะนั้นมีลาภแปลกๆเข้ามาในชีวิตนะครับมีลาภจากการเดินทางนะครับมนุษย์ยูอยู่ในเรือนวินาศวินาศในเรื่องของสุภะเพราะนั้นบางทีก็พอๆกับเสาเหมือนกันคิดในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะครับนี่คือเรื่องของดาวเนาะถ้าเราทำนายดาวแบบสั้นๆแบบนี้เนาะเอาง่ายๆเลยนี่พอไปดูไพ่ไพ่ของตนุเขาบอกว่าเป็นเจ็ด อ๋อดาบนะครับเจ็ดดาบเขาเลยบอกว่าเป็นลักษณะของการที่คุณเองเนี่ยต้องช่วงชิงเวลาช่วงชิงเวลาช่วงชิงสิ่งต่างๆในชีวิตคือเหมือนกับว่าถ้ามันมีความได้เปรียบ คนลัคนาเมถุนจะต้อง รีบค้นคว้าไขว่คว้าหามันให้ได้นะครับนี่คืออาจจะเป็นนิสัยหรืออาจจะไม่ใช่นิสัยหรืออาจจะเป็น keyword ในช่วงนี้เนาะว่าคนลัคนาเมถุนเนาะในช่วงนี้คือเจ็ดดาบเนาะถ้าเราสามารถที่จะช่วงชิงหรือเราได้เปรียบอะไรสักอย่างจังหวะเหมือนกับ โอกาสอะโอกาสมันเข้ามาแล้วอะอาจจะเป็นโอกาสแบบ tricky แบบเนี้ยได้ไหมถ้ามันเข้ามาแล้วไขว่คว้าไว้ดีกว่าไม่ได้ไขว่คว้าไว้เนาะแต่อย่าไปโกงใครเท่านั้นเองนะครับอย่าไปโกงใครเท่านั้นเองเนาะลัคนาเมถุนเนาะการที่เป็นเจ็ดดาบมันคือการช่วงชิงการขโมยแหละแต่ขโมยยังไงให้มันไม่ไปเบียดเบียนชาวบ้านเขาเออเนาะมันน่าคิดเหมือนกันนะไม่ได้สอนให้ทำชั่วนะแต่สอนให้รู้จักใช้โอกาสให้เป็นนะครับอ่ากระดุมพระแปลว่าเรื่องการเงินใช่ไหมการเงินก็เป็น Queen of the Pentacle เพราะนั้นเป็นผู้หญิงที่จะต้องคิดในเรื่องของการเงินฉันคิดเรื่องการเงินฉันละเอียดรอบคอบทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยนะครับเป็นคอนอาจจะเป็นคอนโซ conservative หน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็สัชชะสัชชะอย่างที่บอกครับก็เป็น Page of Swords เหมือนกันเนาะก็คือเป็นเรื่องของการที่เป็นมหาดเล็กดาบมหาดเล็กดาบก็เป็นหนุ่มที่ร่าเริงออกสังสรรค์ออกเดินทางเพราะฉะนั้นในส่วนของตัวนี้ก็จะมาตรงกับดาวว่ามหาดเล็กดาบเนี่ยมันเป็นการไปเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆนานาประมาณนี้พันธุมันเป็นเรื่องของ lover อ่าพันธุก็คือต้องการความรัก เนาะ ต้องการความรักต้องการเกี่ยวกับเรื่องบ้านต้องการเกี่ยวกับเรื่องของ อะไรก็ตามสิ่งที่ฉันรักคนลัคนาเมถุนเองก็อยากจะทำให้มันได้นะครับประสบความสำเร็จเนาะในเรื่องของปุตตะเมื่อคุณรักที่จะทำคุณออกค้นคว้าหาด้วย Page of Swords คุณจะได้ในเรื่องของความรักที่คุณตามหาสุดท้ายแล้วสิ่งที่จะตามมามันก็คือ Eight of Cups ก็คือหนึ่งถ้วยก็คือความสำเร็จเนาะหนึ่งถ้วยคือความสำเร็จคือสิ่งที่เป็นรางวัลกับชีวิตนั่นแหละคือสามอย่างที่คุณสหัชชะพันธุและก็ปุตตะแต่สิ่งที่เป็นอริของคนลัคนาเมถุนละนั่นคือแปดดาบฉันไม่ต้องการการหยุดนิ่งอยู่กับที่ฉันไม่ต้องการที่จะถูกจองจำเอาไว้กับที่ใดที่หนึ่งฉันต้องการที่จะไปเหมือนสามพันธุเนาะเพราะนั้นแปดดาบมาขวางไว้มันเป็นอุปสรรคศัตรูของฉันฉันจะต้องฝ่าฟันด่านนี้ออกไปให้ได้ด้วยความที่เป็นหกเพนตาเคิลในปัตตานีนั่นหมายความว่าบางทีฉันก็จะต้องแบ่งเงิน แบ่งเงินเพราะหกเหรียญเนี่ยมันคือการ บริจาค คือการบริจาคหรือการหย่าร้างเนาะเพราะนั้น ปัตตานีก็ต้องระวังเนาะ แต่สวยๆแบบนี้ไม่น่าหย่าร้างเนาะอืมเอาน่าจะไว้เลี้ยงให้นมลูกอืมประมาณนี้นะหรือว่ามันเป็นซิลิโคนอ่าก็เลยอ๋อ เธอไปทำซิลิโคนมาเหรอมิน่าล่ะลูกบอกว่า เหม็นสารเคมีเวลาดูดนมเธออืมอันนี้พูดภาษาแบบว่าชาวบ้านเนาะ อ๋อ ไม่มีลูกนี่คะ หรือเธอมาดูดเองแล้วเค็มอ่าเนาะเมียก็เลยตอบไปอย่างนั้นอ๋อก็ใครที่ดูด นมฉันก็เป็นลูกหมดแหละอืมเพิ่งผ่านวันแม่มาด้วยอืมนะประมาณนั้นอ่ะ <laughs> มรณะมรณะคือการเกิดใหม่ the judgment เพราะนั้นมรณะเนี่ยมันหมายความว่าเสื่อมสลายหายไปเนาะบางทีคนลัคนาเมถุนอาจจะไม่ชอบ อะไรใหม่ๆอาจจะไม่ชอบอะไรใหม่ๆเนาะ keyword มันเป็นหกถ้วยเพราะนั้นมันคือเรื่องเก่าๆบางทีเนี่ยการเกิดใหม่การอะไรบางทีแบบว่าเฮ้ยเมถุนไม่ชอบว่ะอะไรที่มันใหม่ๆฉันชอบอะไรที่แบบมันดูแบบว่าอาจจะดูแบบเก่าๆอาจจะดูแบบว่าอย่าเปลี่ยนอะไรบ่อยมากมาย อ่าอะไรประมาณนี้นะอืม นะครับแล้วก็มรณะกับ judgment เนี่ยมันก็คือคงต้องระวังในสิ่งที่เราคิดเราคิดอยากจะทำแต่เราทำไม่ได้นั่นคือมรณะของ judgment นะครับสุภาคือความสุขความเจริญของฉันคือเก้าถ้วยนั่นหมายความว่าสิ่งดีๆกำลังจะมาฉันคิดแต่สิ่งดีๆสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคนลัคนาเมถุนเนาะอ่าประมาณนั้นมันมาจากไหนมันมาจากศาสตร์ชาตินั่นแหละมาจากการที่เราวิ่งตามหามันนั่นแหละแล้วสิ่งที่ดีๆมันก็จะตามมา กรรมะแล้วฉันต้องทำอะไร มันก็ทำตาม the wheel หรือว่า wheel of the fortune ฉันก็คือต้องทำไปตาม กฎเกณฑ์ของมันทำไปตามวงล้อของชีวิตของมันที่มันวิ่งอยู่นะครับเพราะนั้นมันมีกฎเกณฑ์ให้เราทำเราก็ทำต่อไปเนาะลาภะแล้วลาผลที่ฉันจะได้ฉันคือได้สาม of the pentacle ฉันจะได้เงินฉันจะได้ความสามารถฉันจะได้ความเชี่ยวชาญชำนาญในงานต่างๆเพื่อที่จะมาเอาเงินมาสร้างบ้านเพื่อที่จะซื้อของเข้าบ้าน ประมาณนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้ววินาศล่ะคนลัคนาเมถุนไม่ชอบวินาศตรงที่ฉันไม่อยากเป็น อีป้าแก่ๆเนาะเป็น High Priestess เป็นแบบบางที High Priestess มันมีสองหน้าบางทีมันก็คือความ อบอุ่นคือความอ่อนนุ่มบางทีก็คือความก้าวร้าว บางที High Priestess ก็คือเรื่องของ ผู้หญิงที่มีความรู้มีด้านมืด แต่ฉันจะใช้ด้านมืดออกมายังไงเพราะฉะนั้นลัคนาเมถุนเองจริงๆแล้วเป็นเป็นเพศที่มีสองเป็นเครื่องหมายของเมถุนมันเป็นผู้ชายและผู้หญิงมันก็คือมีสองความคิดมีสองอุดมการณ์มีสองจิตใจเพราะฉะนั้นพอมันเป็น High Priestess เนี่ยมันก็เป็นแม่มดเนาะแม่มดสังฆราชินีอะไรที่แบบว่ารู้นะว่าอะไรผิดรู้นะว่าอะไรชอบเพราะฉะนั้น นางก็จะไม่ชอบแบบนี้คนลัคนาเมถุนก็เลยจะไม่ชอบตัวเองในสิ่งที่เรียกว่า รู้ดีอ่ะรู้ว่ามันผิดแล้วอ่ะแต่ฉันจะทำอ่ะอะไรแบบเนี้ยเนาะคนลัคนาเมถุนเองอาจจะตีความว่าต้องระวังผู้หญิงคนนี้ต้องระวังผู้หญิงที่จะเข้ามา แบบนี้เพราะเจ็ดนี่ไงมาจากสุภะย้ายเข้ามาเป็นอริเนาะเพราะฉะนั้นต้องระวังอีผู้หญิงสู่รู้คนนี้ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือดวงชะตาของคนลัคนาเมถุนเนาะในแบบรูปแบบของไพ่นะครับก็หวังว่าจะได้ เอาไป ใช้เนาะสวัสดีครับ